สวัสดีครับทุกท่านยินดีนะครับที่ ชอบ วิดีโอสไตล์การเลี้ยง Black Soldier Fly หรือหนอนแมลงวันลาย วันนี้จะให้ดูลักษณะบ่อนะครับ ลักษณะบ่อวันนี้จะให้ดูสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งหรือลักษณะแรกนี้ก็คือบ่อที่มี มี มีพื้นที่สำหรับที่จะให้หนอนมันไต่ขึ้นนะครับเดินขึ้นหรือมีความชันหรือลาดเอียงนั่นเอง อย่างเงี้ยเราเลี้ยงในบ่อปุ๊บเวลามันโตขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเดินขึ้นไปเนี่ยตรงที่พื้นที่ลาดเอียงตรงนั้น พื้นที่ลาดเอียงตรงที่ว่าเห็นไหมฮะมันจะเอียงๆประมาณสิบห้าองศาหรือยี่สิบองศามันออกจากอาหารปุ๊บมันก็ลงไปบ่อนู้นเนี่ย อันนี้คือบ่อลักษณะที่หนึ่งอีกอีกลักษณะหนึ่งที่เราทำก็คือบ่อที่เป็นแบบนี้ครับ ก็คือไม่ต้องทำที่ลาดเอียงทั้งหมดเพราะว่ามันอาจจะเปลืองพื้นที่เราทำเป็นจุดแบบนี้ครับก็คือให้มันไต่ขึ้นตรงนั้นแล้วก็ลงไปในบ่อนู้นได้ในที่สุด อย่างนี้ครับ อันเนี้ย นี่ก็อีกลักษณะหนึ่งหรืออีกแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นบ่อที่ไม่มีทางลาดเอียงเลยก็เป็นแบบนี้วิธีการทำก็คือใช้อิฐบล็อก อิฐบล็อกธรรมดานี่แหละครับตัดครึ่งเลยความสูงของมันอยู่ที่ครึ่งบล็อกแล้วเราก็ ฉาบปูนอย่างนี้เลยแล้วก็เลี้ยงพอมันโตขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันจะออกของมันเองนะครับ คือมันจะขี่กันมันตัวมันขึ้นตัวมันใหญ่ขึ้นมันก็พองพองพองแล้วก็ ออกมาเองนะครับตามมุมตามอะไรเนี่ยอย่างในเนี้ยตามภาพเนี่ยจะอยู่จะเห็นในร่อง นะจะเห็นในร่องนี้ก็คือ นี่ครับออกมาแล้วครับ นะ ออกมาเองเลยเต็มไปหมดเลยฮะในนั้น เพราะว่ามันสามารถออกมาเองได้นะครับ เหตุผลที่มันออกมาเองได้คือมันไม่สูงนะมันไม่มันไม่มีความสูงมากเนี่ย มัน เตี้ยๆนะครับ เพราะมันก็ขี่กันออกได้เลย นี่ครับ นี่ครับ เขาก็ออกมาเพราะว่าขอบบ่อมันไม่สูงมาก พอขอบบ่อไม่สูง หนอนมันโตมันก็พองขึ้นพองขึ้นพองขึ้น ก็ล้นบ่อออกมาในที่สุดอย่างไปดูท้ายๆนู้นหนุนล้นออกมานะครับล้นออกมาจนหนาเลยเดี๋ยวเราก็ต้อง แยกออกไปเพราะว่าวัยนี้ถ้าเกิดออกจากอาหารปุ๊บเราก็ต้องเอาไปพักให้มันนิ่งนิ่งแล้วก็เดี๋ยวก็เอาเข้าสู่ในห้อง ห้องดักแด้ห้องดักแด้เนี่ยมันจะต้องมืดมิดแล้วก็อยู่อาศัยในห้องนั้นแล้วก็ถึงเวลาก็บินออกถ้ำออกจากถ้ำไป ในห้องดักแด้นี่จะมืดเหมือนถ้ำเลยถึงเวลาก็ออกจากรูไปเลย เข้าสู่ห้องบินไปในที่สุดนี่ลักษณะนี้ที่เราทำเนี่ยเราใช้ ขุยมะพร้าวมาเป็นวัสดุในการ หล่อเลี้ยงในระหว่าง ช่วงอายุของเขา ระยะประมาณหนึ่งเดือน เหตุผลที่เราทำก็เพราะว่าเราต้องการที่จะปรับปรุง วัสดุ ขุยมะพร้าวเนี่ยให้กลายไปเป็นวัสดุเพาะผักสลัดหรือผัก สวนครัวเราเนี่ย เราสามารถที่จะเอาไปเป็น วัสดุเพาะเมล็ดแทน พีชมอสซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงลิตรหนึ่งอาจจะประมาณห้าสิบบาทหรือร้อยบาทแต่ขุยมะพร้าวเราเนี่ยถุงหนึ่งก็ สี่ห้าสิบ สี่ห้าสิบถุงหนึ่งแต่มันมีหลายลิตรมีประมาณยี่สิบลิตร ยี่สิบลิตรเนี่ยถ้าเป็นพีชมอสราคาอาจจะเกือบพันแต่เนี้ยพอเราปรับปรุงขึ้นมาปุ๊บจากห้าสิบบาทเนี่ย มูลค่าเขาอาจจะไปสักร้อยหรือสองร้อยก็ได้ ใช้เวลาในการปรับปรุงโดยการใช้ หนอนแมลงวันลายในการที่จะหล่อ หล่อให้ไอ้ขุยมะพร้าวเนี่ยกลายเป็น อินทรีย์วัตถุที่มี จุลินทรีย์หรือไมโครออร์แกนิซึมซึ่งจะทำให้ ดีต่อพืชมีประโยชน์ต่อพืชในกระบวนการในการเลี้ยงหนอนแมลงวันลายเนี่ยนอกจากกำจัดขยะอินทรีย์ที่ต้นทางไม่ว่าจะเป็นเศษผักเศษอาหารผลไม้ต่างๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เรายังจะได้คือเราสามารถปรับปรุงวัสดุ เพาะพันธุ์เมล็ดเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการที่จะนำไปใช้ในการที่จะเอาไป ต่อยอด คุณสามารถทำนะเพื่อที่จะเป็นวัสดุเพาะอย่างเดียวขายก็ได้ หรือคุณจะขายหนอนหรือคุณจะขายอาหารไก่หรือคุณจะขายไส้เดือนหรือคุณจะขายคอมโพสหรือ vermicompost อันนี้มันทำได้หมดนี่ก็เป็น รายอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถทำได้จริงนะครับปรับปรุงขุยมะพร้าวเป็นวัสดุเพาะเมล็ดนะครับเดี๋ยววันหลังเรามาดูนะครับว่าวัสดุเพาะเมล็ดชนิดนี้ที่มันเป็นขุยมะพร้าวแล้วหมักด้วยขี้ ขี้หนอนเนี่ยจะทำให้มันเป็นสีดำแล้วดูซิว่ามันจะเกิดความร้อนหลงเหลือไหมแล้วก็สามารถเพาะเพาะเมล็ดได้ดีไหมเพาะเมล็ดได้ดีแล้วก็ไปเติบโตได้ดีไหมให้ผลผลิตไหมมีโรคไหมหรือต้านทานโรคได้ดีไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ติดตามกันดูอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมวิดีโอที่ตามแนวทางพอเพียงนะครับของโกมีฟาร์มนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านสวัสดีครับ
เรามองที่ไหน